โอเค วันนี้เรามาถอนเงินซิมปันสุขกันนะทุกคน เข้าไปก่อนที่โคม นี่ไงระบบอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโชว์แบบตรงนี้ นี่คอมมิชชั่นทั้งหมด คอมมิชชั่นวันนี้ คอมมิชชั่นที่ใช้ได้นะคะ จะถอนอย่างไรนะคะ เข้าไปตรงนี้เลยคำว่าถอนเงิน เห็นไหมคะ มีคำว่าถอนเงินอยู่ข้างบนนี้ กดไปเลยค่ะทุกคน กดเข้าไปว่าถอนเงิน แล้วก็จิ้มไปที่เบอร์ที่เราต้องการถอนแบบนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็จะมียอดเงินขึ้นแบบนี้ถูกไหมคะ พร้อมกับธนาคารใส่จำนวนเงินลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะถอนสูงสุดต่อวันเลยคือ 10,000 บาทนะคะทุกคน กดตกลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วกดตกลงตามนี้เลยนะคะ ตามหน้าจอเลย กดตกลง เขาก็จะมียืนยันว่าตรงนี้นะคะ มีค่าธรรมเนียมปกติเหมือนเราถอนเงินต่างธนาคารนะคะ พร้อมกับหักภาษีนะที่จ่าย 3% ตรงนี้นะคะ เต็มใจจ่ายมากๆเลยนะคะ เราก็กดคำว่ายืนยันตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน กดไปเลย เสร็จแล้วก็รอค่ะ รอ SMS ค่ะ SMS จะเข้าเบอร์โทรเรานะคะ ที่เป็นเบอร์ Feels Telecom อยู่นะคะ ที่เราใช้ตรงนี้แหละสำคัญมากๆเลยนะคะ ตรง SMS ตรงนี้แหละค่ะ เพราะถ้าได้ SMS เมื่อไหร่นะคะSMS มาแล้วค่ะทุกคน ใส่ SMS นะคะ หมายเลข OTP ลงไปนะคะ นี่เลย แล้วก็กดถัดไปค่ะ กดถัดไปพอมีแล้ว OTP กดเลยค่ะ ก็จะส่งเข้ามายืนยันแบบนี้เลยนะคะ ว่านะคะ ได้เข้าธนาคารเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วนะคะ พร้อมกับค่าธรรมเนียมแบบนี้เลยนะคะ ถอนได้ทันทีเลยค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะทุกคน แฮปปี้มากๆค่ะ ทำวันนี้พรุ่งนี้เบิกได้เลยค่ะ ซิมปันสุขค่ะ สนุกนะคะ แล้วก็มีความสุขกับซิมปันสุขไปด้วยกันค่ะทุกคน